มาเลยครับ มาดูกันครับ แนวทางรัฐบาลไทยอดงนาเพลินครับผม อ่า ฝันตั้งแต่ต่องวดครับเออ ครับ วัดเท่ากับสีซุ่มเสียนนี่นะครับเนาะดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความ สนุกสนานนะครับเด้อ นี่ครับ อาจารย์ไปนั่งเครื่องหกสามออก อาจารย์ลงเขียนครับ อ่ะเราเมื่อคืนอาจารย์มาฝันว่าครับ เมื่อคืนอาจารย์มาฝันว่า น้ำท่วมวัดนะครับโอ้ยครับ ขนของอยู่เบิดขึ้นครับเออครับ เออ อาจารย์มา นี่ครับฝันว่าน้ำท่วมวัดครับ บ้านในที่วัดสองหกสองครับ สองหกสองครับโอ้ยฝันคักฝันแน่ครับฝันฝันฝันว่าน้ำท่วมวัดเมื่อคืนครับ เออ ครับอาจารย์นี่รุดขนของเบิดขึ้นครับ <laughs> นี่ความฝันนะครับเนาะเออโอ้ยฝันคักฝันแน่ครับฝันว่าน้ำท่วมวัดฝันคักฝันแน่ครับ เออเลี้ยวบ้านเลขที่วัดสนามขอโทษขออภัยครับบ่หลายตัวเนาะครับเนาะเออสองหกสองครับง่ายๆนี่ครับ สองหกสองครับเออตัวของเก่ามันก็มา สามสี่ห้าเออสามหกสี่ครับ มาเพิ่มเป็นสองหกสองครับเมื่อคืนฝันว่า น้ำท่วมวัดครับโอ้ยขนของขึ้นหอระฆังขนของขึ้นหมองมันสูง ไว้ไว้อยู่ขนของอยู่เบิดขึ้นครับเมื่อคืนนี่ครับเบิ่งกันนะครับเด้อ อืม จังได้มาฝันว่าน้ำท่วมวัดแต่ว่าบ้านเลขที่วัดสองหกสองครับ แล้วสามหกตัวหนึ่งออกมันหลายโพดเออสามหกหลงเขียนครับเอา นี่แหละครับเอา ความฝันของอาจารย์วัดดงนะเบิ้น ไปเรื่อยๆครับเพราะว่า เมื่อคืนนี่ฝันว่าโอ้เมื่อยแอเลยครับบ่ได้นอนหานอนไวๆนี่ครับ เออฝันว่าน้ำท่วมวัดครับโอ้ยครับ น้ำท่วมวัดฮอด จูใสค่าครับ ขนของหนีกับว่าท่านครับ ขนาดวัดอยู่โน่นๆครับไม่ว่าว่าฝันน้ำท่วมวัด <laughs> ฟังเบิ่งกันเด้อครับอาจารย์วัดดงนะเพิ่นฝันว่าน้ำท่วมวัดพะนาครับ สูงต่อสูงว่าอั่นอยู่นี่ครับอืมหมองผมนั่งอยู่นี่พอเจียเกียนี่แหละครับว่าซั่น อ่าเพราะอะไรป่าอะไรหยังอีดีนี่ไหมครับหมองผมนั่งอยู่นี่ไหมครับ อืมแนวทางเปลี่ยนไปได้เนาะครับเนาะ เออ ฝันซุ่มฝันเย็นฝันว่าได้เล่นน้ำอยู่เบิดคืนเนาะ เออ เดี๋ยวขนของขึ้นหอระฆังขนขึ้นหอกองขนขึ้นหม่องใดมันสูง อ่านี่ครับอืมขนขึ้นหม่องใดมันสูงว่าซั่นครับอืม โอ้ผมก็สร้างว่าฝันแบบนี้วะเนี่ยครับอืม ฝันว่าได้ขนของขึ้นหม่องมันสูงครับ อืม ยังว่าอยู่นะครับเนาะเอา แนวทางบ้านเลขที่วัดเฮาเบิ่งออกง่ายๆครับสอง หกสองครับ สองหกสองครับเนื้อเนื้อที่สิบเก้าไร่สิบเก้าไร่ สิบเก้าไร่สิบสามตารางวาครับไม่ อย่าเป็นสิบสองนะครับเนาะ นี่นะครับน้ำท่วมฝันคักฝันแนวขึ้นครับอุ้ยครับอืม เนี่ย ฝันว่าน้ำท่วมวัดมุดน้ำปอดปอดอยู่ขนของเมื่อคืนนี่ <laughs> อันที่นี่นะครับเดี๋ยวจะเบิ่งอันแนวทางของ เอ่อเดี๋ยวจะเบิ่งแนวทางของ นั่นก่อนนะครับเนาะโอ้ย ครับเอา ฝันอาจารย์ฝันว่าน้ำท่วมวัดครับผม ฝันดีนะครับฝันว่าน้ำเนาะครับคือสีซุ่มสีเย็นนะครับเนาะเหรียญน้ำไม่บดขึ้นนะครับเนาะ แต่ความฝันผมว่านี่ เหรียญน้ำไม่บดขึ้นนี่ซุ่มเย็นคักแล้วผมว่า นี่นะครับเอา อืมนี่เป็นความฝันของเมื่อคืนนี่ครับฝันมาได้เหรียญน้ำนะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งเสียนโดดได้จังหน่อยครับเอา เราจะเริ่มต้นไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองนะครับบัดนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับไปตั้งแต่ที่ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองครับ อืมฮานอยฮานอยฮานอยอ่ายี่สิบสองนี่ก็มี ลาวพัฒนาครับลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสองมีลาวพัฒนานะครับเด้อ มือขึ้นก็เสียดไปแต้มหนึงครับแปดห้าออก <laughs> อ่าบ่เป็นอย่างนะครับเนาะ เรื่องราว เป็นธรรมดาครับอืมของคนธรรมดาอ่ะ นี่ครับ อ๋อ นี่ครับนี่ครับเป็นแนวทางของ เออวันที่ยี่สิบสองลาวพัฒนาครับ สามห้าศูนย์สามสามห้าศูนย์สามครับอย่าลืมนะครับสอบประจัดคัดก็ผ่านครับ สามห้าศูนย์สามครับวันที่ยี่สิบสองแมวน้อยแมวน้อยครับผมสอบประจัดคัดก็ผ่านกันนะครับเด้อ เออสามห้าศูนย์สามสามห้าศูนย์สามวันที่ยี่สิบสามครับผมมาแล้วมาแล้วครับ อืม ศูนย์สามห้าสาม ห้าหกครับผมตัวแปด ศูนย์ ศูนย์แปดแปดห้า หกสามครับผมวันที่ยี่สิบสามอย่าลืมนะครับสอบประจัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นี่ครับวันที่ยี่สิบสามครับผมมาแล้วมาแล้วครับผม วันที่ยี่สิบสามนะครับเนาะอ่ะ สอบประจัดขัดก็ผ่านกันครับบ่ได้ว่า เออเอาไปอีกเรื่อยๆครับอืม ยี่สิบสองยี่สิบสองวันยี่สิบสามขอโทษนะครับเด้อวันที่ยี่สิบสองครับโอ้ยปากเนาะ ออกวันที่ยี่สิบสามเบิดบ่ นี่ครับวันที่ยี่สิบสองก็มาอีกแล้วครับขอประจักษ์ขันข้อผ่านนะครับนะ อืมที่ยี่สิบสองมานะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันครับมาเร็วมาเร็วครับผมวันที่ยี่สิบสอง ทับหนึ่งทับหกแปดลาวสตาร์นอยทั่วไปนอยสามัคคี เอ่อนอยทั่วไปนอยสามัคคีนอยพัฒนาลาวสามัคคีมาแล้วครับ ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสองมาแล้วครับชอบก็จัดขัดข้อผ่านกันได้เลยนะครับผม สองเจ็ด เก้าสองเก้าเจ็ดครับผม ตัวกันหกห้า หนึ่ง ห้า หกหนึ่งครับผมชอบก็จัดคัดก็ผ่านกันนะครับวันที่ยี่สิบ สองครับไปดูวันที่ยี่สิบสามกันครับ ไล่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 ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ อืม ครับวันที่ยี่สิบสามก็มานะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นะครับวันที่ยี่สิบสามมาแล้วมาแล้วครับผม สามหนึ่งสี่หนึ่งสี่สามหนึ่งสาม สามสี่ครับผมวันที่ยี่สิบสามเจ็ดสี่ เจ็ดสี่เจ็ดแปด เจ็ดแปด แปดสี่เจ็ดสี่ครับผมสอบพระจัดขัดขอผ่านครับวันที่ยี่สิบสามครับ อันนี้เป็นของวันที่ยี่สิบสามครับมาแล้วมาแล้วชอบพระจัดขัดข้อผ่านกันได้เลยนะครับผมวันที่ยี่สิบสามครับ อืมที่ยี่สิบสามครับผมอ่ะ เบิ่งกันด้วยครับเด้อ ช่วยอาหารน้องแมวน้องหมาด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ แมวหมาที่วัดเราเยอะครับผม นั่นก็มากินหัวอาหารสวดสวดนี่แหละครับ ไปใช้ผู้บาทนะครับไปหาเล่นแล้วไปใช้บนลูกเด้อ นอนเล่นที่ใช้ผู้ครับ สอบก็จัดขัดก็ผ่านกันครับผมวันที่ยี่สิบ สามครับผมสอบก็จัดขัดก็ผ่านครับเอาไป ไปเรื่อยๆครับไปวันที่ยี่สิบสี่ครับ วันที่ยี่สิบสามยังยังอยู่ครับโอ้ นี่นะครับวันที่ยี่สิบสามสอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผม ห้าสองสามสี่ห้าสองสามสี่สามสี่ห้าสอง สองสามครับผมสอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเรื่อยๆนะครับ ห้าสี่ห้าสามสี่แปด แปดห้าครับผมสอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผม สู้ขู่ทุกคนครับเอาไปเบิ่งลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสี่จักแป๊บหนึ่งครับ อืม ครับเอา ไปเบิ่งลาวพัฒนาจักแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับอ้าวสอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ ดูลาวพัฒนาแป๊บหนึ่งครับ วันที่ยี่สิบสี่ครับผมมาแล้ววันที่ยี่สิบสี่ ทับหนึ่งทับหกแปดครับผม สามหนึ่งห้าสามหนึ่งห้าหนึ่งห้าสามหนึ่งสามห้าสามหนึ่งห้าสามหนึ่งสามห้า ตัวกันเจ็ดห้าแปดเจ็ดแปดห้าครับผมสอบพอจัดการประพันธ์กันเลยนะครับเด้อ อืม นี่ครับวันที่ยี่สิบสาม วันที่ยี่สิบสี่กับลาวพัฒนาครับผมเอ้า เหมือนกันแล้วนะครับนะวันที่ยี่สิบสี่อีกครับลาวพัฒนาครับเวลาจะเบิดแล้วครับเขาไปเรียนกับรัฐบาลไทยหลายกอนะครับเรียนครบฝันว่าได้เรียนหน้ามือขึ้นนี่ครับ อืมครับอ่ะ สาวก็จะกัดกระพานครับเขามาเรียนกับความฝันหลายโพดครับเอ้า นะครับวันที่ยี่สิบสี่ทับหนึ่งทับหกแปดยี่สิบสี่ทับหนึ่งเวลาสตาร์น้อยทั่วไปน้อยสามัคคีน้อยพัฒนา ลาวพัฒนาลาวพัฒนามานะครับชอบก็จัดขัดก็พัฒนะครับหกศูนย์แปดศูนย์แปดหกศูนย์หกแปดหกศูนย์แปดหกศูนย์หกแปดครับผม ตัวกันศูนย์สามเก้าศูนย์เก้า เก้าสามครับผมมาแล้วมาแล้วชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม